ทวิตเตอร์เดือดระอุ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจนติดแฮชแท็กแบนเนสติดเทรนทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อย จากรายการดังใน TikTok ถกข่าวสาวประเด็นของคุณเจนจินดา ที่ดึงเอาเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ และเนสกัฟภูตแม่น้ำโขงมา battle กัน เนื่องโดยเนสได้มีการโพสต์ตำหนิด่าทอลอยๆ แต่ชาวโซเชียลโยงไปถึงกรณีแตงโมนิดา แถมยังมีการออกมา save กระติกอีกด้วยทำให้เกิดการโต้เถียงกันสุดเดือดกลางไลฟ์สด
อันนี้คืออะไรเอ่ยที่พี่เจนแคปไว้ได้อ่ะอันนี้ตอบพี่เจนหน่อยพี่เจนพยายามเป็นกลางนะอ่ะตอบพี่หน่อย
อันนี้เนทโพสต์ว่าตัวเองจ้ะ เนทโพสต์ว่า
อะไรนะคะคุณเนท
เนทโพสต์ว่าตัวเองเนาะ
แล้วตมนี่คือหมายถึงอะไรในชีวิตของคุณเนทที่มันจะ
ตมอ่ะเขาใช้กันทั้งประเทศสื่อมวลชนสื่อไหนเขาก็ใช้ตมหล่อนอย่ามาสตรอเบอรี่เลย
เต่ามะเฟือง เต่ามะเฟืองแม่เต่ามะเฟืองที่อยู่ในทะเลนะ
เอาดีๆคุณเนทแต่อันนี้และอันนี้โพสต์เนี้ยเป็นโพสต์ก่อนที่จะเจอร่างของพี่เขาเห็นโพสต์แบบนี้คือชาวเน็ตเขามองว่า
จริง
คุณไปสาปแช่งเขาหรือเปล่า
เอาพูด เนทคือไม่ได้ไปสาปแช่งเขานะคือว่าเนทก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น FC พี่แตงโมภัทรธิดาเนาะ
ส่งมาให้เจนแล้วมันไม่ใช่การตัดต่อ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจนจะเอาให้ดู เอางี้คลิปล่าสุดที่โพสใน TikTok เมื่อกี้ที่เกี่ยวกับคุณดาราสาวที่เขาเพิ่งจากไปเมื่อกี้คุณเนทได้โพสต์จริงๆใช่ไหม
อันนี้นี่ไม่ได้พูดถึงใครนะพี่เจนก็ฟังดีๆอ่านดีๆนี่ไม่ได้เอ่ยถึงใครพูดถึงใคร
คุณเจนค่ะโชว์ต่อหน้าสาธารณชนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะกำลังจะกลับด้านให้ค่ะ
วงในวงนงวงในของมันน่ะวงในที่ไหนวงในเวอร์
โพสต์เนี้ยคุณเนท อันนี้มันแรงมากเราไม่อยากอ่านอ่ะทุกคนมันค่อนข้างที่จะ
มันคนละคนหรือเปล่าพี่เจน
แต่มันเป็นชื่อ account ว่าเนทกับทูนะคะ
มันคนละคนหรือเปล่า
account มึงค่ะ
เนทครับทู account เนี่ยก็จริงแต่ว่านี่ไม่ได้ไปพูดถึงนางเอกคนนั้นคนละนางเอกหรือเปล่า
อ๋อแมวข้างบ้านโพสต์ว่างั้นแมวมึงโพสต์หมามึงโพสต์ว่างั้น
อันนี้ขอชี้แจงนิดนึงนะว่านี่ไม่ได้พูดถึง
มันจำนวนด้วยหลักฐานอะ
หน้าตาก็โง่อยู่แล้วยังจะโง่สมองก็ยังจะโง่อีก
อุ้ยทำไมแม่สาบแรงมากเลยอ่ะ
แม่ไม่ได้สาปค่ะฉัน
ต้องให้โอกาส พูด
ไม่ได้เป็นแม่หล่อนไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่หล่อนโพสต์ด่าฉันทุกวันวันละ7-8โพสต์เพราะฉะนั้นหล่อนไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่คนขั้นหล่อนเรียกฉันถ้าหล่อนเขารู้จะเป็นแม่หล่อนจะไม่ด่าฉันอีอูดอีเบี้ยวอีนั่นอีนี่หรอกค่ะแต่ว่าตอนนี้ฉันตัดเรื่องนั้นออกไปเพราะฉันโดนด่ามาตลอด10
พี่เจ
ปีแล้วฉันไม่แคร์ประเด็นที่ฉันต้องการคือหล่อนต้องตอบเรื่องของแตงโมให้ได้ว่าหล่อนพูดทำไมหล่อนทำแบบนั้นทำไม
เอาคุณเนทต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะคะคือตอนนี้บางที
ถ้าตอบไม่ได้หล่อนก็ไปตายซะไปเป็นอีเกคลองถมเหมือนที่ฉันเคยด่าหล่อนอะ
คุณเนท อ่ะเรื่องนี้
ในเมื่อมึงบอกว่า
เอาเขายังไม่
ชัดเจนเลย
มึงไม่ได้พูดถึงเขามึงไม่ได้เอ่ยชื่อเขาแต่ว่าอยู่ดีๆมึงโพสต์ถึงผู้จัดการเขามึงเกี่ยวโยงอะไรทั้งนั้นตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อน
ผิดนะ
หนูไม่ได้เอ่ยชื่อแตงโมเลยแต่หนูพูดถึงผู้จัดการแตงโมมึงตอบคำถามอันเกี่ยวโยงอันนี้ให้ได้ก่อนว่ามึงโพสต์ทำไม
อุ้ยพี่เพชรสติดีมาก
อันนี้เราเพิ่งรู้ข่าว
ล่าสุดให้กำลังใจกติกเพื่อ กติกเป็นอะไรกับมึง
เพิ่งรู้ข่าว เพิ่งรู้ข่าวแล้วก็เขาก็คือว่า
เขาก็น่าสงสารอย่างนั้นเหรอ
เขายังไม่ผิดอะไรแต่ว่าเขาเป็นคนผิดตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเขาเลยอ่ะเขาจะเป็นคนผิดได้ยังไงเนทถาม
ไม่มีใครบอกว่าเขาผิดค่ะแต่แค่เขาเป็นคนที่ไม่พูดความจริงทั้งหมดเท่านั้นเองใช้สติในการกลั่นกรองข่าวก่อนที่จะโพสต์หรือว่าจะ
แล้วเราอ่ะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่พูดความจริงทั้งหมด
วิพากษ์วิจารณ์อะไร
อย่าเอาความเห็นส่วนตัวหนู
โอ๊ยสรุปกูไม่ได้อะไรเลยมานั่งตอแหลกับมึงเนี่ย
คุณแม่ใจเย็น
อย่า
ขนาดลีน่าจังเขาตัวด่าระดับประเทศเขายังให้กำลังใจแตงโมเลยแล้วหล่อนเป็นใครหล่อนรู้จักลีน่าจังไหมเขาด่าสับแหลกแต่ว่าเรื่องความเป็นความตายเขายังให้กำลังใจแตงโมเลยแล้วหล่อนเป็นใครฉันอยากจะถามย้ำอีกรอบว่าหล่อนเป็นใครอีเนส ตอบ
หนูก็เป็นคนไทยไงแม่
เป็นคนไทยที่โง่ไง ไม่ควรอยู่ในผืนแผ่นดินไทยด้วยซ้ำเพราะมึงมันโง่
คุณเนททำไมขำมาคุณเนทชอบให้คนด่าเหรออันนี้ถามจริงๆ
แม่หนูขำก็คือ ไม่ได้อะไร
เว้ยขำป้อมปากป้อมปากไปเถอะอีดอก
ไม่หนูตลกเนี่ยคือแม่อินเกินไปไงพี่เพชรอินเกินแล้วหนูก็ขำในความจริงจังของแม่
เธอมันเรื่องชีวิตคนมันจะไม่อินได้ยังไง
ตัวตามสบายเลย
เอาถ้าเราคนเราไม่ผิดอะ
เจนให้มันพูด
ถ้าคนเราไม่ผิดจะให้รับผิดอะไรพี่เจเนี่ยครับ
อะ ผิดที่โพสต์เรื่องคุณเขาในตอนนี้ที่ประชาชนกำลังอ่อนไหวกับเรื่องนี้อะคุณเนทจะตอบยังไงในเมื่อตัวเองคิดว่าดังระดับโลก
ไม่ขอพูดอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พูดถึงเขา
แต่หลักฐานโพสต์และอักษรย่อหรืออะไรต่างๆในไทม์ไลน์เรื่องราว คุณเนทอันนี้คุณเนทยังปกติอยู่ใช่ไหมอ่ะอันนี้ถามตรงๆเราก็คุยกันดีนะแต่ว่ายัง
มันก็ต้องดูเป็นโพสต์ไปนะพี่เจนจะต้องดูเป็นโพสต์เป็นโพสต์ไปเราไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครเราไม่ได้ว่าใคร
พี่ดูแล้วพี่คุย พี่ดูตลอดแล้วพี่แคปคุยกับน้องๆในกลุ่มพี่ตลอดว่าเออทำไมเขาถึงโพสต์แบบนี้แล้วน้องๆทุกคนก็ก๊อปส่งกันมาแบบเต็มเลยแล้วก็คือแบบพอคุณเนททัวร์ไป